ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ครีมจะพาทุกคนไปโรงแรมแห่งหนึ่งที่พัทยาและสวยมากไปดูกันนะว่าครีมอ้วนขึ้นหรือผอมลงค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
นี่นะคะ โอเคจริงๆแล้วครีมก็เข้ามาแล้วนะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้ เพื่อนสาวครีมเองนะคะทริปนี้ เพื่อนสาวย่อมาจากผสผู้สูงวัย <laughs> ล้อเล่น อันนี้นะทุกคนก็อยู่ในห้องนะ อยู่ที่โรงแรม U Hotel มาถึงด่านแรกตอนแรกเลยเขาจะต้อนรับเราด้วยสบู่เขาจะให้เราเลือกนะ ว่าอยากได้สบู่แบบไหน U Hotel เป็นโรงแรมสี่ดาวนะคะ มาดูกันดีกว่าเขามีอะไรให้เราบ้าง ก็จะมีพวกน้ำ จิ๋งคืนนี้จะต้องแบบว่าสวีทตี้ติ้วแน่ๆเลยอ่ะ ดูดิ ห้องน้ำนะคะ see through มาก จริงยูเขาก็จะให้เยอะนะทุกคน พวกนี้อะไรอย่างเงี้ย มีแปรงฟันอะไรพวกนี้นี่ก็ของยูนะคะ อืม facility ดีเขาก็จะมีหมดเลยทั้ง shower shower ก็คือแบบอาบน้ำอยู่ก็จะเห็นวิวทะเลได้เหมือนกัน นี่สวยๆเต็มอันนี้ก็จะมีร่มปะค่ะ ก็มีนี่นะคะ อันนี้คืออะไรวะ กระเป๋าผ้าป่ะที่เขาให้
ไม่ได้ให้
อ๋อ ให้ให้ลากลงไป beach pool ได้นะคะ
เวลาไปแบบ เป็นพูล
เป็นแบบนี้แล้วก็
ในห้องนะคะเราก็จะได้มีชา แล้วก็มี standard นะคะ ก็คือที่ชงกาแฟทำกาแฟต่างๆนะคะทุกคน แล้วก็ไปดูกัน ต่อมาก็จะเป็นในตู้เย็นค่ะ อันนี้เขาก็บอกว่าเราสามารถหยิบได้นะ ช่วงที่เป็นแบบโควิดอะค่ะ และอันนี้ก็เป็นไวน์ครีมเอามาเอง โรงแรมไม่ได้ให้นะทุกคน แต่เขาให้ถังแช่ไวน์บอกเขาได้ค่ะ อันนี้โรงแรมที่ครีมพักนะคะ เป็นโรงแรม U Hotel U จอมเทียนนะคะ มันจะมีสอง U อ่ะ มันจะมี U Hotel กับ U พัทยาใช่ปะล่ะ อันนี้คือ U จอมเทียนค่ะ แต่โดยรวมแล้ว service น่ารักประทับใจมากๆนะคะ เป็นโรงแรมบูติกสี่ดาวที่บอกเลยว่า hospitality คือดีมากๆในเรื่องของ service mind นะคะ และนี่ก็คือวิว พอเปิดประตูออกมาเปิดม่านออกมาแบบนี้ค่ะ เราก็จะเห็นวิวทะเลแบบเต็มๆเลยทุกคน และวิวที่นี่คิมบอกเลยว่าดีมาก อันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ เตียงนุ่มมาก แล้วก็มี topper topper ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น standard ตามมาตรฐานโรงแรม สี่ถึงห้า ดาวที่เขาจะมีให้นะ มันจะทำให้เตียงอ่ะยิ่งสูง มันจะยิ่งนุ่มและหลับสบายเวลานอนค่ะ อันนี้การันตีเพราะนอนมาหลายโรงแรมมากทั่วโลก
ติดติดนิสัยความเป็นแอร์ใช่ปะ
ใช่ก็มึงเทไวน์หกอะอีคิมสกปรกทุกอย่างเลย
ไม่เพื่อนเป็นคนติดนิสัยความสะอาดนะคะ อดีตแอร์สองสายการบินอ้าวไม่ใช่ แอร์หลายสายการบินเลยตอนนี้
แอร์กี่แล้วตอนนี้
ก็ก็ก็เช็ดอยู่ เพื่อนบางทีไม่ต้องไม่ต้องเช็ดก็ได้ เราวันนี้เราไม่ได้ทำงานเพื่อน
มึงสกปรกอ่ะ
แต่นี่คือขวดไวน์เจ้าปัญหา นี่นะคะ ล็อบบี้ อยู่ในลิฟต์ชั้นเก้า ไหนอะจิงสระว่ายน้ำ
สิ่งที่ชอบมากที่สุดก็คือวิวโรงแรมค่ะ ทุกคนคือวิวมันอลังมากๆนะคะ ถ้าสำหรับใครที่มองหาโรงแรมที่มีสระว่ายน้ำแล้วเห็นวิวทะเลได้ สามร้อยหกสิบ องศาในราคาหลักพันนะคะ ทุกคนรวม breakfast ด้วยครีมแนะนำว่าอยู่จอมเทียนตอบโจทย์มากๆค่ะ อันนี้ที่พัทยานะ
ถ่ายแล้ว พี่มันอัดยังอ่ะ อัดแล้ว
ค่ะคือวิวแบบไม่ใส่ฟิลเตอร์ใดๆทั้งสิ้นขอบอกเลยว่ามันดีต่อใจมากทุกคนคือใครมาที่นี่นะครีมแนะนำเลยคือราคาโรงแรมอะไม่แพงเลยและบริการ service ทุกอย่างคือดีมากอาหารเช้าอร่อยกาแฟก็อร่อยนะคะและที่สำคัญมีมุมถ่ายรูปแบบเยอะมากๆโดยเฉพาะมุมสระว่ายน้ำครีมบอกเลยว่าคนที่ชอบถ่ายรูปห้ามพลาดเพราะว่ามันดีต่อใจค่ะ
นี่นะทุกคน behind the scene
แต่ตรงเนี้ยจะไม่ได้ติดบีชขนาดนั้น คือเราจะต้องเดินข้ามถนนไปนะคะสำหรับคนที่อยากเล่นน้ำทะเล แต่ว่าเส้นเนี้ยเป็นเส้นที่ค่อนข้างสงบนะทุกคน แล้วก็ใกล้ร้านอาหารทะเลซีฟู้ดด้วยค่ะ
อันเนี้ย คือข้างข้างบนจริงๆอ่ะก็คือมีบาร์ด้วยทุกคน ยิมนะ นี่พิมพ์สายทุกคนดูโอเคเข้าไปมุมนี้จะเป็นยิมใช่ปะ ทะเลเลยคือวิวดีมาก ประมาณนี้ แล้วก็จะเห็นจิ๋ง จิ๋งยืนรออยู่ แกะเลย นี่นะคะ breakfast ค่ะ เราก็สามารถจะสั่งขึ้นมาตอนเช้าได้นะทุกคน จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวคิมขอแกะก่อน ก็เห็นวิว แกะเสร็จแล้วนะทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ก็คือแบบ breakfast นะทุกคน สวยปะ สวย ห้องสวยมาก วิวดีเวอร์ ทุกคนห้องน้ำที่คิมพักนะคะ ด้วยความที่แบบเนี่ยห้องนอนแล้วก็เห็นป่ะว่ามีห้องน้ำประตูอ่ะมันก็จะไม่มีประตูปิดห้องที่ใช้แบบโถส้วมอ่ะทุกคน เวลาใครจะขี่ เออ เวลาใครจะทำปัส เออจะฉี่จะขี้อะไรก็ก็แบบก็เห็นอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นปะแล้วเนี่ยคือเสียงเพื่อนคิมแต่ว่าเพื่อนคิมไม่ได้อยู่ใกล้นะ เพื่อนคิมอยู่ในห้องน้ำแป๊บนึงให้ดู เนี่ยห้องน้ำเห็นไหมทุกคน แต่ว่าห้องน้ำมันไม่มีเนี่ยเนี่ยเห็นปะ คือห้องน้ำมันไม่มีอ่ะ อืม มันไม่มีประตู ก็จะประมาณเนี้ยทุกคนแบบมันแค่เลื่อน
ทุกคนและมุมนี้นะคะ ใครมีสินค้าพวกร้านเสื้อผ้าจิวเวลรี่อะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนที่มีคนแบบให้มาถ่ายรูปรีวิวให้ เวลาไปพักสถานที่ต่างๆที่สวยๆอ่ะ เราก็สามารถที่จะนำของเหล่านั้นหรือสินค้าที่เรามีมาถ่ายรูปได้เหมือนกัน ก็เรียกง่ายๆนะคะ ว่าคือมานอนด้วยแล้วก็ใช้สถานที่ให้คุ้มด้วยค่ะ เพราะนอกจากที่เราจะได้พักผ่อนแล้ว เราก็สามารถสร้างรายได้ได้อีกหนึ่งทางเหมือนกันค่ะทุกคน และวันนี้นะคะ ครีมก็ต้องขอ confirm เลยว่าที่แห่งเนี้ยโรงแรมยูจอมเทียนที่ครีมพักอยู่ ครีมบอกเลยว่าคุ้มมากๆจริงๆ ในราคาหลักพันแต่ได้วิวที่หลักหมื่นอะ ครีมคิดว่ามันโอเคมากๆ แล้วจริงๆเขามีอีกยูอีกที่หนึ่งด้วยนะ ก็คือยูพัทยา แต่ในมุมมองครีมถ้าใครที่อยากแบบว่าตื่นมาแล้วเห็นทะเลใกล้ๆสุดก็คือยูจอมเทียนค่ะทุกคน แล้ววันนี้ครีมก็ต้องขอตัวไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ